สวัสดีลูกค้าร้านส่องรถสวยทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมรถขุดที่ร้านส่องรถสวยนะครับ และ PROMOTION ว่ามี PROMOTION อะไรบ้างนะครับผม ท่านใดสนใจรถขุดติดต่อที่ฝ่ายขายได้เลยนะครับ ลูกค้า สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของรถขุดแต่ละคันได้เลยนะครับ ที่ Facebook นะครับผม ร้านส่องรถสวยนะครับ Facebook ร้านส่องรถสวยนะครับผม อันนี้ก็เป็น อยากได้รถคันไหน โคมัสุยันมามิตซูคูโบต้าสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ทางร้านก็มีรถขุดให้เลือกอยู่หลากหลายคันอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันแรกกันเลยนะครับ คันนี้ก็โคมัสุ 30 MR นะครับผม ไซซิ่งขนาด 3 ตันนะครับ บุ้งกี๋สวยเดิมครับ ฟัน4ซี่นะครับผม ตัวนี้มีลาย piping ลายแยกด้วยนะครับผม boom arm สวยเลยนะครับ คันนี้รุ่นใหม่แล้วนะครับ ตูดกลม ความกระทัดรัดคล่องตัวสูงครับคันนี้ ช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กมาพร้อมใบมีดด้านหน้านะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับผม ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น control นะครับ ทางด้านหน้า ตอนนี้ก็เวลา 9:30 นะครับ ร้อนจัดเลย ร้อนจัด อันนี้ก็เป็นรถขุดโคมัสุ 30 MR นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับ เครื่องครับ ปั๊มรุ่นใหม่แล้วครับ ปั๊มนิ้วครับผม ตัวนี้เป็นหลังคานะครับ คันนี้เสนอขายราคา 330,000 บาทนะครับผม โคมัสุ 30 MR เสนอขายราคา 330,000 บาทพร้อมฟรีลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับ คันนี้มี PROMOTION จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ MR นะครับผม งานในสวนในไร่หรือจะเป็นงานก่อสร้างก็เหมาะใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ ได้เป็นรุ่นใหม่ครับ ราคานี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ มาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ก็คือโคมัสุ PC 40 รุ่น 6 นั่นเองนะครับผม ก็ จะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับผมคันนี้ รุ่นก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นเลยนะครับ ของยิมแบรนด์โคมัสุนั่นเองนะครับผม สีสวยเลยนะครับ สีเหลืองนะครับคันนี้ การใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับโคมัสุ 40 รุ่น 6 บุ้งกีเดิมๆครับ ฟันสีซี่นะครับ ฟันก็ยังสวยอยู่เลยนะครับผมสภาพ นี่เลยนะครับ boom arm สวยเลยครับ สวยเลยนะครับผม สีใหม่กริบครับผม อันนี้สีใหม่กริบเลย ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับผมคันนี้ ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลย ใบมีดด้านหน้าเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับผม ไม่ชำรุดใดๆนะครับ ใบมีดสวยเลยนะครับ สีสันสวยงามครับผม control จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ รุ่น 6 โคมัสุ ไซส์ 4 ตันนะครับ boom arm ยาวนะครับคันนี้ตักขึ้น 6 ล้อนี่สบายมาก ขุดลึกนี่ได้สบายเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆครับ มาจากญี่ปุ่นนะฮะ สติกเกอร์มาจากญี่ปุ่น เดิมๆครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ ญี่ปุ่นเลย เบาะครับผมมีพนักพิงทางด้านหลังด้วยนะครับผม เบาะ สวยเลยครับ คันนี้ก็เป็นหลังคานะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านท้าย โคมัสุ PC 40 รุ่น 6 นะครับผม เครื่องเดิมๆครับ คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็น ถังน้ำมันดีเซลนะครับผม น้ำมันวันหนึ่งก็ 500 บาทนะครับผม ไม่เกิน ที่ใช้นะครับ สวยๆแบบนี้ราคา เพียงแค่ 330,000 บาทนะครับผม ราคา 330,000 บาท พร้อมจัดส่งฟรีลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับ 330,000 บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับโคมัสุ PC 40 รุ่น 6 คันนี้นะครับผม ท่านใดสนใจไม่อยากพลาด รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับคันนี้รุ่นยอดนิยมนะครับผมโคมัสุ PC 40 รุ่น 6 สีนี่แบบสะดุดตาเลยนะครับผม สี เดี๋ยวเรามาดูคันถัดมานะครับ คันนี้เป็นยี่ห้อยันม่า VIO 30 นะครับผม คันนี้ก็สีเหลือง ตัดสีดำเลยนะครับผม โอ้โห จับจ้าบเลยครับ เด่นๆเลย บุ้งกีนะครับ ขนาดกว้างเลยนะครับผม ตักได้เยอะเลยนะครับคันนี้ ยันม่า VIO 30 นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะฮะ control สั้น ปั๊มก็ปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม อันนี้เป็นใบมีดด้านหน้านะครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็กเกียร์ยาง อันนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ สีเหลือง สีสัน สดใสเลยนะครับ control สั้นนะครับผม เดิมๆเลยนะครับผมคันนี้ ตูดกลมเหมือนกันนะครับคันนี้ ให้ความกระทัดรัดคล่องตัวสูงมากนะครับ เข้าที่แคบอะไรเงี้ยสบายเลยนะครับ ใช้งาน ตัวนี้ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับคันนี้ ยัน VIO 30 เองครับผม ตัวนี้ก็เป็นหลังคานะครับผม ตัวนี้ผมจัด PROMOTION ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับผม 350,000 บาทนะครับผม 350,000 บาท ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขาย 0874868293 นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นยี่ห้อยันม่า VIO 30 นั่นเองนะครับผม ถัดมาดูคันต่อไปเลยนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi MM35B นะครับ ไซส์ 35 มีขนาด sizing อยู่ที่ 3.5 ตันนั่นเองนะครับผม นี่เลยครับ สภาพสวยๆเดิมๆ มุกกี้ฟันสีซีกนะครับผม ตัวนี้ก็มีลายแยกมาให้ด้วยนะครับ ลายไพปิ้ง สวยเดิมเลยนะครับ มาพร้อมกับฐานด้านหน้านะครับผมช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็ก อันนี้เดิมๆเลยนะครับ control สั้นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับสำหรับมิตซู คันนี้ผมจัด PROMOTION ส่วนลดให้ด้วยนะครับผม คันนี้มีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าทุกท่านด้วย เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ เครื่องตัวนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นเครื่องบล็อกใหญ่นะครับกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้น ความไวก็เพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับ Mitsubishi เป็นเครื่อง4สูบนะครับผมเดิม ปั๊มก็เป็นปั๊มรุ่นใหม่นะครับปั๊มนิ้วนะครับผม control สั้น คันนี้ผมมี PROMOTION พิเศษนะครับส่วนลดให้ลูกค้าไปเลย 40,000 นะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้ว รีบตัดสินใจโทรมาได้เลยนะครับส่วนลด 40,000 นะ ยังไม่หมดนะครับผมส่วนลด 40,000 จากราคาปกติ 350,000 บาท เหลือ 310,000 บาทนะครับและพร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับผม พร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi MM35B นะครับผม control สั้นน้ำมันปั๊มนิ้วนะครับผม 310,000 บาทพร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับจากราคาปกติ 350,000 บาทนะครับผม ก็ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับราคาเบาๆแบบนี้นะครับผม Mitsubishi มาดูคันต่อมาเลยครับคันที่5นะครับผม คันนี้ก็ เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับสำหรับรถขุดคูโบต้า KX 040 นะครับผมคูโบต้า KX 040 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ รถสภาพสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม มุงกีเดิมๆนะครับฟัน4ซี่บูมอาร์มยาวนะครับ ตัก ขึ้น6ล้อนี่สบายเลยนะครับสำหรับไซส์นี้ตัวนี้ก็เป็นหลังคานะครับผม control ได้เป็น control สั้นด้วยครับผมถือว่าได้เป็น control รุ่นใหม่นะฮะ ช่วงล่างมาพร้อมใบมีดด้านหน้าโซ่แท็กเหล็กนะครับ ช่วงล่างพร้อมใบมีดด้านหน้าโซ่แท็กเหล็กนะครับผม นี่เลยนะครับ ไซส์4ตันราคาถูกที่สุดในร้านเลยตอนนี้ถูกที่สุดเลย คันนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับผมคูโบต้า KX 040นะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆคันนะครับ อาจจะมือสั่นหน่อยต้องขออภัยนะครับ ลูกค้าทุกท่าน คันนี้ผมเสนอขายในราคา 250,000 บาทนะครับผม 250,000 บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0874868293 0874868293 นะครับผม 250,000 บาทนะครับผม คูโบต้า KX 040 นั่นเองครับ มาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ก็มีPROMOTIONอยู่นะครับผม สำหรับรถขุดนี้ไซส์ 4.5 ตันนั่นเองนะครับ Mitsubishi MM 45 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น control สั้นนะครับ ปั๊มนิ้วนะครับผม boom arm สวยนะครับ ตักขึ้น 6 ล้อสบายเลยนะครับ บุงกีมีขนาด ใหญ่อยู่เลยนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับผม ก็บรรจุดินได้เยอะเลยนะครับ ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ ใบมีดด้านหน้าก็ สภาพ สวยๆเลยนะครับผม มีตู้เก๋ง ติดแอร์มาแล้วด้วยนะครับคันนี้ ติดฟิล์มอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ปกติผมขายในราคา 390,000 บาทนะครับ แต่ผมมีPROMOTIONส่วนลดให้ลูกค้า 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 350,000 บาทเท่านั้นนะครับผม และยังไม่หมดยังจัดส่งฟรีให้ลูกค้าด้วยนะครับผม 350,000 บาทจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศสำหรับรถขุด Mitsubishi MM45 นะครับผม control สั้นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่อยากพลาดรีบโทรเข้ามาจับจองได้เลยที่เบอร์ 0874868293 นะครับผม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของรถแต่ละคันที่ร้านนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ รีวิวรถขุดที่ร้าน ให้รับชมนะครับคูโบต้า ก็ สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ